ตัวกูหายไปหมดเลย
ไม่เป็น
นิวมัวเนี่ย
เออ
ฮะ
มาดูตัวอย่างอันนี้เร็ว ad เดอะมอลล์ที่เธอถ่ายกันล่าสุด เร็วรูปสวยมากมาดูก่อน
จริงปะ
เร็วๆมาดู
จริงปะเนี่ย
พร้อม
หืม
ที่ถามเรื่องไซส์ล่าสุดคือต้องถ่าย ad ของเดอะมอลล์นะ
ครับ
จะเอา เอ็กซ์ แอล หรอ
ได้ เอ็กซ์ แอล ไปเลย
มาดูเร็ว ยิน
โอ้เละหมด
มาดู
สวัสดีครับทุกคนก็
อันนี้ข้างบน
วันนี้นะครับเรา
ตัวอย่างที่น่ารัก
หมดสภาพนะครับกับการถ่าย เหนือพระรามไปนะครับซึ่งผมรู้สึกว่า
ไหนก็ได้ขอแค่ให้ดู
เหนื่อยมากนะครับ
เราไม่ได้มีสิทธิ์เลือกเราไม่ได้มีสิทธิ์เลือก
เอาพี่ไม่ได้บอกว่าเขาให้มาดูเป็นตัวอย่างแล้วมันไม่ใช่
ให้ดู
อ๋อ โอ้โหชีลุงลงเหรอวะ
สวยเนาะ
เฮ้ย มันเป็นปลอย
แทมมี่อับราฮัม บัตชัว
นะครับทุกคน
มีแต่ขยะ
ได้ข่าวว่า พวกคุณสร้างแฮชแท็ก อ่า Twitter อันดับหนึ่งใช่ไหมครับ
ทำไมครับ
เดี๋ยวผมจะไปล้มล้างให้ดูเออ
พี่
คุณจะทำอะไรกับพวกผมครับ
ทุกคนครับผมมีเรื่องที่แบบจะให้ช่วยหน่อยนิดหนึ่งนะครับพอดี พี่ผมนั้นได้ไปสร้างเอ่อแฮชแท็ก <laughs> อย่า แฮชแท็กที่หนึ่งนะครับของ Twitter นะครับคือละเมอจินนะครับเมื่อประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีที่แล้วนะครับซึ่งผมจะไป ล้มล้างนะครับด้วยการใช้แฮชแท็กที่ผมพิมพ์ไว้นะครับทุกคน
โอ้ยดูดิ
ทุกคนไปดูไปพร้อมกันเลย
ดูนะครับทุกคนเนี่ย
เฮ้ยกูโป๊อยู่
<laughs> ทุกคนนะฮะ เขาขโมย พี เอส สี่ ของผมไปเล่นนะฮะ
แฮชแท็กขโมย พี เอส สี่
มา
แล้วบอกว่าพี
กด X เลย
เอส สี่ของพร้อมเพย์
ทุกคนครับ
มาดิครับ
ทุกคนต้องช่วยผมทวง พีเอสสี่คืนนะครับ
เปลี่ยนเสื้อยังไงวะ
เอ้ live match แมตช์ถ่ายทอดสด
อ่าถ่ายทอดสดนะครับถ่ายทอดสดอ่า
เปลี่ยนเสื้อยังไงวะ
ถ่ายทอดสดแมนเชสเตอร์นะครับกับ
เปลี่ยนไม่ได้เหรอ
อ่า
แมนเชสเตอร์ซิตี้
พบกับเชลซีบีฮะ
สเต็ปคืออะไร
อ๋อนี่ไง
นะครับตอนนี้ก็ เขาได้ยึด พี เอส โฟร์ ของผมเป็นที่เรียบร้อยอีกแล้วนะครับแล้วเขาก็
ชิคออฟ
มาดิวะ
เล่นกันนะฮะ
เมื่อเช้าตบหัว
เดี๋ยวเจอ
ซึ่งผมรู้สึกว่า นะครับ ไป ปั่นกันช่วยผมนะครับเพราะผมจะได้ พี เอส สี่ คืนนะครับทุกคน
มึงพูดงี้แต่เขาซื้อให้มึงใหม่เครื่องหนึ่ง ใจเย็นนะพักก่อน
ทุกคนครับผมซื้อมาแล้วผมยังไม่ได้เล่นเลยครับทุกคน เล่นแล้วนิดเดียวเอ้ยผมต้องให้เห็นแค่หัวดิ
เฮ้ยหิมะตกด้วย
อ่าให้เห็นแค่หัวพอนะครับ พี่สองคนเขาโปอยู่นะครับก็
อุ้ย
เอาเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวแก้ขอแก้ก่อน
ผม อืม
มันทำไมมันเป็นอย่างงี้วะ
มันไม่ได้เซฟไปมั้ง
ใส่ฟิลเตอร์อื่นดีวะเนี่ย
สี่เหลี่ยม
เนี่ยนะครับทุกคน I don't care ฮะมรดกนะฮะ
แล้วขวา แล้วก็ปรับใหม่
อ่า
แล้วพี่ใช้ standard
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ครับทุกคน ย่อ
ปุ่มไหนมันทำอะไรบ้างวะ
เท่อะ เท่อยู่นะ อะไรเนี่ย
โอเคครับ
ดูครับทุกคนเขาก็ ยังขโมย พี เอส โฟร์ ผมไปอยู่นะครับทุกคน
จอร์จินโญ่จอร์จินโญ่ ชุบ โอ้โหสวยครับ
ทุกคน
วิลเลียน
โอ้
ดูนะฮะทุกคน
เข้าตีนอีกแล้วเหรอ เฮ้ยมันเข้าตีนบ่อยยังวะ
เปโดโรดิเกส
ทำอะไรลงไปวะ
ดูเขาเล่นเกมตีบอลกันครับทุกคน ทุกคน ทุกคนแล้วผมเลือกอะไรได้ไหมทุกคน ทุกคน
เชดอาเกโรลงหลังเลยครับผมกาดกองหน้าครับคุณ
ทุกคนช่วยด้วยทุกคน
อืม
ทุกคนช่วยด้วย ทุกคนไปปั่นแฮชแท็กให้เราหน่อยทุกคน
แว่นอะไรพี่ ไม่ใส่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับ
ผมเห็นมองทะลุเลยอ่ะ
วันนี้ผมก็
อ๋อเฮ้ย
อืมโอ้ยชิลีทำฟาว
ผมก็รู้สึกเศร้านะครับที่ ผมซื้อมาแต่ผมไม่ค่อยได้เล่นเลยนะครับมีแต่พี่ๆเขา ไล่ผมไปอ่านบทแล้วก็ไปแย่งผมเล่นนะครับ นะครับทุกคน นี่นะครับ
เฮ้ยไม่ใช่ตัวนี้
เขาก็ยังจดจ่อกับการเล่น พี เอส โฟร์ ของผมนะครับทั้งที่
อืม
ผมซื้อมาแต่ไม่ได้เล่นเลยทุกคน
โคตรมั่วส่วนแบบไม่เกี่ยวเลย
ผมรู้สึกเศร้ามากเลยนะครับทุกคน
โคสิต โคสิตโอ้ย
ครับทุกคน
โอสิคัมภีร์เหรอ
ไปกด
โคสิตทำดีครับ
report สองคนนี้ด้วยนะครับ
โอ้ยปึ๊บ
ไม่ไหวแล้วนะครับ
ไม่ไม่สู้หรอกความแข็งอ่ะ
ผมจะ บ้าตายกับ
โอ้โหเห็นว่านี่อะไร
พี่ผมสองคนนี้นะครับ
อีอาเกโร
ก็ฝากด้วยนะครับทุกคนเราจะปั่นแท็กช่วยกันนะครับ ไปล้มล้าง เรื่องไวจิ้นของพี่วอนะฮะ <laughs> เราต้องทวง พี เอส โฟร์ เราคืนมานะครับ
มันเรียกมาไงยังกดไม่เป็นเลย
อยากเล่น ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย
มัวไปหมดอันนี้อะไร
แก้ละ
กดกด